จะขอนำท่านตามรอยอีมนลักที่บาหลี 4 วัน 3 คืน เที่ยวซาฟารีพาร์ค ชม เสือขาว สิงโตภูเขา ลิงอุรังอุตัง มังกรยักษ์โคโมโด ขี่อูฐกลางทะเลทรายเทียม ชมโชว์นกแสนรู้ นั่งรถแทรมเข้าป่าซาฟารี ถ่ายรูปกับพิริแกน ร่องเรือชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลิ้มรสอาหารทะเลริมหาดชาวประมง ชมโชว์สุดหรู พร้อมช้อปปิ้งที่ตลาดอุบุดและย่านทันสมัยใจกลางเมือง ด่วนกลุ่มพิเศษกับเจ้าแม่บาหลีแนนซี่ทรัพย์สมัย และซุปเปอร์สตาร์นัดดาวิยการ เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านไปสัมผัสธรรมชาติที่งดงาม ดินแดนแห่งซีกโลกใต้ ออสเตรเลีย เที่ยว ซิดนีย์ พอร์ตสตีเฟน ชมความน่ารักของเหล่าสัตว์พื้นเมือง และชมการตัดขนแกะ ชมทัศนียภาพที่งดงามของอุทยานแห่งชาติบลูเมาน์เทน นั่งรถรางไฟฟ้า วิ่งผ่านทะลุหุบเขาอันสูงชัน ขึ้นกระเช้าเคเบิลเวย์ชมความงดงามของทิวทัศน์เบื้องล่างของหุบเขาสีน้ำเงิน และชมยอดเขาสามอโน ตื่นเต้นกับการนั่งรถ four wheel drive ตะลุยเนินทราย และเล่น sand dune board ล่องเรือชมชีวิตของเหล่าปลาโลมาแสนน่ารัก ล่องเรือสำราญชมอ่าวซิดนีย์โรงละครโอเปร่าเฮาส์สะพานฮาร์เบอร์ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมือง เที่ยวซิดนีย์พอร์ตสตีเฟน 5 วันในราคาพิเศษ โทรด่วนนะคะ 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เยือนเมียนมาดินแดนแห่งทองคำเหลืองอร่าม และดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา นำท่านนมัสการวัด 12 วัด เที่ยวกรุงย่างกุ้ง หงสาวดี เมืองสี่เหลี่ยม นมัสการพระธาตุอินแขวน และช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมืองในราคาถูกที่ตลาดสกอต โชตการตา กินดีอยู่ดี และมีกุศลผลบุญเพื่อความเป็นมงคลแห่งชีวิต จองด่วนวันนี้ 02 736 8444-6 และ 085 939 9909 เราไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้จุดหมายเดียว
แนนก็อยู่ที่บาหลีค่ะ เราก็เจอผู้หญิงในชุดบาหลีอ่าฮะ Selamat pagi Good morning นะคะก็วันนี้เรามาดูบาลองดาร์กัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมค่ะ วันนี้สนุกแน่นอนค่ะ เรามีดาราจำเป็นค่ะ Terima kasih ค่ะถ่ายรูป
How are you today? Good. Fine. Fine. Good. Fine. Welcome to Barong Sari Wisata Budaya. Thank you for your come.
หลังจากดูโชว์จบแล้วนะคะ คณะเราก็จะไปเที่ยวบาติกต่อนะคะ ก็วันนี้เราจะพูดคำว่า Selamat pagi ดีไหม1 2 3 Selamat pagi ฮัลโหล
โอเค
นี้เนี่ยเราก็มาหลั่นล้าที่บาหลีบาบีน่าก็มา อันนี้อาจารย์ไอซ์วันนี้ก็มาหา location เพื่อจะไปปรับปรุงแฟชั่นเป็นบาหลีหลั่นล้า
เดี๋ยวจะพา
พูดอะไรหน่อย
เดี๋ยวจะพาน้องๆมาถ่ายแฟชั่นโชว์ที่บาหลีกันเนอะ
ใช
เออเปลี่ย่นบรรยากาศกันบ้างมา
ใช่อันนี้
go inter กันหน่อย
ใช่ อันนี้ยูริ อ่าฮัลโหล Selamat pagi
Halo, selamat pagi.
เจ้าของบอกพลอยเร็ว
Selamat pagi.
อ่า
สนุกนะคะบรรยากาศสวยมาก ต้องลองมาดูกันให้ได้นะคะ
ค่ะเจ้าของร้านเพชรเร็ว
Selamat pagi อย่าลืมมาให้ได้นะคะทริปนี้คุ้มจริงๆค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทำมาหากินกันต่อ
โอเค
เราจะไปที่บาติก ไปเลยแล้วเอาอาจารย์ไอซ์เร็วนำคณะทัวร์
โอเคก็ โอเค
Go.
Aku juga ingin jatuh cinta seperti yang lainnya. Ini saatnya untuk jatuh cinta karena dia telah nyatakan cinta. Tapi aku takut-takut jatuh cinta, takut-takut patah hatinya, takut-takut jadi gila.
บาติกเนี่ยเขาก็จะเอาผ้ามาลอกลายตอนนั้นก็จะมีวิธีทำก็คือ 12 ขั้นตอน ครั้งแรกเนี่ยก็เอาผ้ามาลอกลาย เสร็จแล้วก็จะลงสีเทียน แล้วก็ผ่านกรรมวิธีต่างๆ เพราะฉะนั้นบาติกแท้ๆเนี่ยต้องผ่านกรรมวิธีประมาณ 12 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ที่แท้ได้เนี่ยเขาใช้เวลาไม่ใช่อยู่ๆจะปั๊มสีเสร็จไม่ใช่ บาติกบาหลีเนี่ยเขาจะมีศิลปวัฒนธรรม อยู่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะลอง paint หน่อยก็ได้นะคะเป็น paint รูปดอกไม้ แล้วก็รูปอะไรต่างๆนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะ paint ผีเสื้อนะเราก็บอก butterfly dragon นะคะ แล้วก็ flower อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นี่คือการทำบาติก เพราะฉะนั้นเรา paint เสร็จแล้วนะเราก็ไปดูของสำเร็จอยู่ข้างในที่นี่แนนก็มีส่วนลด 20%เราก็จะใช้เวลาอยู่ที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ นี่คือทอบาติกบาติกค่ะ สามสาวเหมือนเดิม เขาอยากจะให้ทำใช่ สวยมาก
หมวก
หมวกก็น่ารักดีเนอะ
ไวมาก
เนี่ยสวย
ไวมาก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราเข้าไปข้างในไปดูบาติกที่เสร็จแล้ว ข้างในตรงไหนคะ ข้างในเนี่ย
Para la seda. Los tipos de cera para bloquear. Este es una máquina también para hacer el batik, se llama estampado. Sí, el material también de naranja con la seda.
ตอนนี้เนี่ยหลังจากให้คณะทัวร์เป็นนายแบบแล้ว ตอนนี้เราเป็นนางแบบซะเองนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะ paint แป๊บเดียวเอง เนี่ยแล้วทำให้กางเกงเราดูดีมีสกุล เพลง paint dragon paint ดอกไม้ นี่ไง NANCY ชื่อ NANCY อ่ะบาหลีแล้วก็แนนซี่เนี่ย รู้เสียดายตัวเองไม่ได้เอาสีขาวมาเนาะ แต่เราซื้อเสื้อคอกลมเขาก็ได้ นี่ไงบอกว่าแนนซี่ ต้องเขียนให้เขาไม่เขาไม่รู้ ไอซ์ก็เองเขียนชื่อไอซ์ โอ้โห สวยมาก อ่ะ
ด่าก่อนไม่ได้
ดาวก้อนต้องผู้ชาย เอาไอ้นี่ก็ได้เอาโลมาก็ได้
อะไรอ่ะ
dolphin นางแบบประจำโทปาติก เดี๋ยวนายแบบมาเตรียมใส่สโลงเร็ว
เร็วมาคู่กันหน่อยสิ
สีมันจะเข้ากันเหรอ เงินแท้มาจากกาลิมันตัน
Yeah. 100% silver, this one cannot use one set because it's very soft. We mix together with little bit copper. Okay. This 100% silver, we mix only 7.5 copper to become
ของเขาใช้เงิน 100% เป็นแผ่น
This is for all we mix together. And we got a little bit now, we paste the dry after we going here to become silver block.
Hatiku seseorang yang akan mengisi hidupku.
ก็จะมีพิธีฉลองวัดเนี่ย
This is one. I think in one. This is we call it Melasti. Yeah?
อ่า ก็มีวิธีฉลองวัด
Bahagia dengan dirimu, ku temukan cinta. Dengan dirimu akan ku lewati semua sisa hidupku bersamamu. Ayah.
ตึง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 
ถ้าพวกทำพิธีเนี้ยทำให้ชุดขาว
อ๋ออุ้ยเราโชคดีนี่ไงนี่คือศิลปะวัฒนธรรมของเขา
เนี่ยติดมันเนี่ยเรื่องเด็กกับนม แต่พวกแต่ชุดเนี่ย
นี่ขบวนใหญ่เลยนะเนี่ย ขบวนใหญ่เลยแหละ นี่ไง เราโชคดีนะเจอขบวนใหญ่เลยอ่ะ นี่ไง วันนี้นะคะคณะเราก็โชคดีนะคะก็จะมีพิธีฉลองวัด เขาจะเจอขบวน แห่ อันเนี้ยมีลำเห็นไหมมีป้าๆเขามาลำพี่เห็นไหม เนี่ยมีเต้นด้วยนะนี่ดูสิ ฮะ <laughs> แล้วคิดว่าเขาแต่งกันหรือยังล่ะจ๊ะ นี่เราโชคดีนะเนี่ย เออ
Yeah, this is we call it Melasti. Yeah?
อ่าฮะ เขาฉลองวัดไง โอ้โหเจอขบวนใหญ่แฮะ
อันนี้ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลย
เครื่องที่เขาเนี่ยที่เขาแบกเนี่ยอะไรของเขาเนี่ย
เป็นเครื่องบวงสรวงไงฮะเมลัสติใช่ไหมเรียกเมลัสติ
เนี่ยเหรอโอ้เยอะนะเนี่ย หลายเลย
โอ้โห โชคดีจริงๆเลยอันนี้เขาเรียกลังคา อันนี้บาลองดานซ์ บาลองดานซ์เนี่ยก็คือเทพแห่ง เทพเจ้า
12
12
12 this month, yeah.
อ๋อ
ไปแยกย้าย
ที่นี่คือภูเขาไฟกินตามณีนะคะ เรามองเห็นข้างหลัง นะวันนี้อากาศดีมากเขาเรียกว่าฟ้าเปิดค่ะ เห็นมาข้างหลังแนนสวยมาก ที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะคะคือภูเขาไฟเทพเจ้ากุนหนุงอากุง ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของภูเขาไฟที่เกาะบาหลีค่ะ Hanya jeruk maya jeruk hanya
Ku punya cerita saat ini, ku tak sendiri.
Ibu, dengarkanlah aku, kan ku bawa pulang kekasih hatiku. Seseorang yang akan
นางแบบเยอะไปหมดค่ะ นะคะอร่อยไหมคะพี่ หิวกันไหมคะพี่สุกัญญา ที่นี่เราก็ ทานอาหาร บุฟเฟ่ นะคะพื้นเมือง ค่ะ เดี๋ยวอาหารก็มีเติมนะพี่ ค่ะ วันนี้ก็คือเราอยู่ที่ ภัตตาคาร บนภูเขาไฟกันน้องบีทานอะไรคะน้องบี
เปลี่ยนทูน่า fish
ใช่ค่ะสเต็กไก่สเต็กปลา
ปลาทูน่าเหรอ
สเต็กปลาทูน่าค่ะ เป็น น้องเกียงหิวมากใช่ไหม เร็วอันเนี้ยเขาเรียกสเต็กปลาทูน่า อร่อย เขาเรียกว่าแอร์นักแปลว่าอร่อย หน้าคุณเหมือนอินโดเลยอ่ะ อันนี้นี่ไงขนมหวานที่หนูบอกอ่ะ ข้าวเหนียวเปียกข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยมากอร่อยมาก ช่วยได้เลย เนี่ย
Temukan cinta dengan dirimu.
กาแฟชะมดนะคะ คณะเรานี่คือต้นกาแฟค่ะ นี่โกโก้
โอวัลตินเหรอ
ใช่ค่ะนี่คือผงโกโก้
นี่เหรอ
นี่ผงโกโก้พี่ นี่ผงโกโก้ที่เรากินน่ะ
This is the Arabica, yeah. And also we have Robusta.
อันนี้โรเบต้า
Yeah.
โรบัสต้า
Robusta, their leaf is long and big.
อ่าฮะ
So the Arabica is a bit short.
อ่า
So the Arabica and Robusta, this is a low caffeine. This is high caffeine.
อ๋อ
Yeah.
อันนี้ low caffeine อันนี้ high caffeine
High caffeine, yeah.
คือแล้วแต่คนชอบ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาทานกาแฟเราต้องรู้
This is a place about 800 meters above sea level.
อ่าฮะ
แล้วนี่พันธุ์อะไร อ่ะ
It's good for grow the coffee.
อ่าฮะ
Coffee cannot grow in the place is lower than 600
อ่าฮะ ถูกต้อง
meters from the sea level. Eh?
อ่าฮะ
อันเนี้ย
เขามีกาแฟหลายพันธุ์เห็นป่ะเขามี อาราบิก้า นี่ไงพี่เนี่ยพี่เดินมาอันนี้
Black pepper, you know the for the spices? Black pepper.
อ๋อพริกไทยไง พริกไทยดำ นี่ต้นพริกไทยดำ
ปีเดี๋ยวทุก
This is cinnamon.
ผล
Yeah, cinnamon for the curry,
ซีนามอนอยู่นี่
For the curry. But you just
คืออะไร cinnamon
collect the bark, yeah, the skin. The cinnamon, yeah.
ซีนามอน
ที่เขาเอาไว้ใส่พวก มันจะเป็นเหมือนเปลือกไม้แบบของ cinnamon ที่แบบไปอะไรนะอันที่
เนี่ยบ้านเราไม่มีของเขาเนี่ยจะกาแฟเนี่ยจะขึ้นได้ในที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเกิน600ฟุตจากระดับน้ำทะเลไงพี่เชิญเลยค่ะ
จะมี
นักกาแฟเชิญ
ค่ะ
เดินนักกาแฟ
เชิญค่ะวันนี้เราพามาเยี่ยมไร่กาแฟชะมด นะคะ มีชื่อค่ะ Coffee Planner นี่คือ